รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห่อหมกปูแสนอร่อยอร่อย ตลาดสดพระรามสี่วันนี้สวัสดีทุกคนนะคะต้อนรับสู่ตลาดมารวย เหมือนเป็นเจ้าของตลาดเองเปล่าไม่ใช่นะคะ พื้นที่ตลาด ห้าสิบสอง ไร่ใหญ่โตมโหฬารเข้ามาข้างในคือตกใจ
ตกกระจายจริงๆค่ะ ตลาดใหญ่มากแม่ วันนี้เรามาเช็คอินกันที่ตลาดมารวยหทัยราษฎร์ตลาดนี้เป็นแหล่งรวมของกินของใช้ผักสดผลไม้อาหารพร้อมปรุงต่างๆ เยอะเชียว และในส่วนที่แม่หมวยรถเมย์ยืนอยู่ตรงนี้คือร้านห่อหมกย่างของหนุ่มตูน ซึ่งอยู่ในโซน food court ติดแอร์ช่ำๆและอยู่ฝั่งถนนมึงกำร้อยค่ะ ร้านห่อหมกย่างของตูนเปิดขายมากว่า สอง ปีแล้ว ปกติตูนจะห่อมาจากบ้าน หน้าร้านจะย่างขายแล้วก็เสิร์ฟราดข้าวให้ลูกค้าอย่างเดียว แต่วันนี้เอาเนื้อห่อหมกมาให้พี่รถเมล์ดู ว่าที่บ้านทำเอง ผสมเอง รสชาติก็เลยจะนัวเป็นพิเศษ
อันนี้ห่อหมกปลา
ทำมาจากปลาอินทรีบดผสมเครื่องแกงไข่กะทิครับ
เครื่องแกงที่ร้านของพี่นี่ทำเอง
ใช่ครับใช่มาสูตรแม่ยาย
แม่ยายเห็นที่ร้านเห็นมันมีหน้าอื่นๆใดเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ใช่ครับจะมีหน้าปลาหน้าปูไข่แมงดาครับปูจะขายดีสุด
ถ้าเป็นปูก็จะราคาอยู่ที่
ถ้าเป็นห่อเนี่ยจะขายสามสิบห้าบาท
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นข้าวหน้าเนี่ยจะห้าสิบจะมีไส้ปูทะลักอันนั้นคือเจาะไปปูเยอะเลยแปดสิบเก้าบาท
ความยากของการทำห่อหมก
คือการปิ้ง
ยังไงล่ะ
มันต้องพับต้องพับก่อน ด้านในอีกทีหนึ่ง
อ่ะ อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
กัดนี่
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วก็
แล้วก็ด้านด้านหลัง
ใช้เวลาในการปิ้งนานขนาดไหนคะ
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเพื่อที่ให้มันแห้ง
ความยากของห่อหมกคือการย่าง
ใช่
ยากยังไงคะ
ห่อหมกมันมีสองแบบใช่ไหมแบบนึ่ง
อ่ะอ่ะ
แล้วก็แบบปิ้งถ้ามันย่างไม่ดีมันก็จะแฉะซึ่งไม่ต่างจากปิ้ง ต้องย่างให้มันแห้งแห้งเกินไปมันก็จะออกไปทางไหม้มันต้องใช้ความเคยต้องใช้ความเคยเคยีชินข้างหนึ่งประมาณสิบห้าด้านหลังเนี่ย
ต้องทำยังไงให้มันมีความพอด
ประมาณสิบก็ได้ละ
การทำห่อหมกให้ดี ยากยิ่งกว่าค่ะ โดยเฉพาะการย่าง แม้จะใช้เตาแก๊สที่คุมไฟได้ แต่ตูนก็ต้องเฝ้าตลอดเวลา เพราะห่อหมกพร้อมไหม้ทันที ดังนั้นตูนต้องคอยกลับไปกลับมา ซึ่งห่อหมกของที่ร้านตูนเอามา create เป็นเมนูน่า eat ด้วยการเพิ่มคอหมูย่างนุ่มๆ on top ลงไปเคียงห่อหมก แล้วก็มีไข่ยางมะตูม เสริมทับเข้าไปอีกคุณพระน่า eat ปะล่ะ
ไปเอาอะไรยังไงมาถึงเอาคอหมูย่างกับห่อหมกมาใส่รวมกันไว้อยู่ในเมนูของที่ร้าน
เพราะว่าบางคนเขามองว่าเนื้อปูมันน้อยบางคนก็คิดอย่างนี้แต่คือต้องเข้าใจว่าปูมันราคาแพงมากจะให้ใส่แบบเต็มเหนียวมันก็ไม่ใช่ผมก็เลยมีพวก คอหมูมาใส่ให้เป็นเนื้อมีหนังมากขึ้น
บางคนเลยกลายมาเป็นเมนูนี้ซึ่งหน้าตาดีมาก
ครับผมร้อนนะครับ
น่าจะร้อนจี ข้าวนี่คือสุกแล้วนะคะแต่ว่าพี่ตูนบอกว่ายังไม่ได้ครับผมขออีกสามนาทีได้ไหมครับขอสามนาทีคือ ขอให้ข้าวมันระอุกว่านี้
ให้มันระอุครับ
เพื่อให้อาหารทุกอย่างที่ทำมันอร่อยแล้วก็ลงตัวรอได้ค่ะ
ข้าวสวยที่ร้านตูนจะใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดี หุงเสิร์ฟให้ลูกค้าร้อนๆขนาดข้าวหมด ตูนยังไม่ยอมไปเอาข้าวร้านอื่นมาให้แม่หมวยรถเมล์ชิมเลยจ้า ต้องรอข้าวที่กำลังหุงให้สุกซะก่อนแหม่ยอมใจพ่อค้าจริงๆ
ข้าวของของของพี่ตูนมันคือมันเป็นยังไงนะคะ
โปรโมทได้ใช่ไหมครับ
อุ๊ย
มีลูกค้าชมมาหลายคนแล้วเขาชอบข้าวนี่ผมก็เลยไม่ไม่อยากไปเปลี่ยนเป็นร้านอื่น
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่สาขานู้นแล้วเขาบอกข้าวอร่อย
ถ้าสมมุติว่าคุณกินข้าวแล้วมันไม่อิ่ม
ใช่
ขอข้าวเพิ่มให้มันเยอะหน่อยได้ไหมอย่างงี้ พี่ตูนทำให้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่ได้ขอกันทุกคนนะเนาะก็จะคะคะกันไปมัน
อ๋อช่วยกันเนาะ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึก
ถ้าไม่ไข่เจ็ดสิบห้าถ้าใส่ไข่ด้วยก็แปดสิบห้าบาท
ใช่ครับ
หน้าตาดีมากอะเอาให้ดูว้าว น่าทานมากนี่แปดสิบห้าบาทพร้อมกับคอหมูและไข่คือคุณภาพเขาแบบอัดเต็มห่อหมกอร่อยมากคือเขาปิ้งออกมาแล้วมันกำลังดีจริงๆค่ะ กลมกล่อมมีความเผ็ดหอมคือแบบพอดี เดี๋ยวกินพร้อมกับ คอหมูด้วยและข้าวนี่คือยังระอุอยู่เลยอะร้อนพ่อค้าบอกว่าอยากให้กินแบบร้อนมากๆมันอร่อย อืม
มันมันเข้ากับคอหมูนะคอหมู
ข้าวมากแล้วคอหมูเขาตัดรสคือมีความหวานนิดนึง ห่อหมกมันจะเป็นเผ็ด เผ็ด หวาน พอดีเลย ชิมข้าวก่อนคนขายขายข้าวขนาดนี้
ข้าวโอเคไหมครับตัวข้าวโอเคไหม
พอเป็นข้าวเรียงเม็ดสวยแล้วมันมีความหอมมีความร้อน แค่นี้ก็คืออร่อยมากแล้วอย่างเงี้ย ถ้าใส่น้ำปลาพริกเข้าไปอีกแล้วก็
น้ำปลาพริกผมจะเป็นน้ำปลาปรุงรส จะไม่จะไม่ใช่น้ำปลาจ๋าแบบเค็มปึ๊ด
อืม
ไม่ไม่เค็มเกินไปครับ
ชิมชิม แล้วก็ใส่หอมไว้เอาหอมไว้ให้ต่างหาก
ใช่ครับ
ตักเท่าไหร่ก็ได้ โอ้ห่อหมกคุณอร่อยมากเลยอ่ะรสมันจัดจ้าน ถูกปากคนที่ชอบกินอาหารรสจัดค่ะ คือมันมีความแบบเผ็ดอยู่แล้วในตัวจริงๆแล้วรสจัดมาก อืม น้ำปลาไม่ได้เค็มจ๋าจริงๆมันช่วยแบบทำให้มันดูกลมกล่อมขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
จะว่าไปนะมันร้อนมากค่ะคุณขนาดเรายืนไกลขนาดนี้นะ เตามันร้อนแบบระอุอะค่ะ
บอกว่าห่อหมกจริงๆอ่ะกินร้อนไม่อร่อย
อ๋อคือ
ต้องประมาณเนี้ยถือว่าไม่
ออกมาจากเตาตรงนั้นเลยอ่ะไม่ work
ใช่ไม่ผมว่าไม่
แล้วถ้าเย็นไปเลยล่ะ
มันก็ยังรสชาติดีอยู่นะ
<laughs>
แต่ feel feel ความร้อนมันก็ หายไปกันนั้น
อืม
ทำธุรกิจออนไลน์ครับขายพวกปูไข่ดองยอดมันก็มันค่อยๆ drop แล้วก็คิดว่าน่าจะไปต่อไม่ได้
ยำแหนมข้าวกรอบอร่อยแน่ๆอือหือกรอบสะใจมากเหมือนเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ
คือข้าวเนี่ยจะไม่ได้เอาไปปั้นเหมือนทั่วๆไปอะค่ะ
บอกว่ามีคนสั่งแบบหลายสิบชุดไปเมืองนอก
ตุรกี จีน เกาหลี
เคยคิดไหมคะว่าวันหนึ่งจะต้องเอาอาชีพที่แม่ทำเนี่ยมาเป็นอาชีพแบบหลักของตัวเอง
อ๋อจากใจตรงๆก็คือไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้ ภูมิใจที่แม่เออแม่แม่เราเก่งอะไรเงี้ย
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ร้านห่อหมกย่างของตูนแม้จะเปิดมาสองปี แต่ก็มีสองสาขาแล้วนะจ๊ะ อีกสาขาอยู่ตรงสายไหมค่ะ สาขานั้นตูนให้ลูกน้องเฝ้าร้านให้ ส่วนที่นี่ย่างเองขายเอง ช่วงเที่ยงตูนบอกพีคสุด มือระวิงขายไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ
วันวันหนึ่งเขาบอกว่าคุณขายได้เยอะมากพี่ตูน
ก็ก็พอสมควรครับที่นี่ก็มานักแปดสิบแบบพีคสุดแปดสิบ
เมื่อก่อนตูนมาจากธุรกิจออนไลน์ คือขายอาหารทะเลค่ะ แต่ไปต่อไม่ไหว เงียบมาก ก็เลยลองหาอาชีพเสริมอื่นดู แล้วบังเอิญบังเอิญ แม่ยายมีรสมือทำกับข้าวอร่อยหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือห่อหมกนี่แหละค่ะ แซ่บ
ผมเห็นในโซเชียลมีเดียเขามีห่อหมกอย่างเงี้ยตอนนั้นกำลังคิดต่อว่าหลังจากล้มเหลวจากธุรกิจก่อนจะทำอะไรต่อดีก็ไปทานห่อหมกแม่ยาย
อืม อืม
แล้วก็เอามา mix กันในโซเชียลมีเดียเราน่าจะทำแบบเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่น่าทำไมเขาถึงขายดิบขายดีห่อหมกเขาอร่อย ทำอะไรมาก่อนนะคะก่อนหน้าที่จะมาขายห่อหมก
ผมทำธุรกิจออนไลน์ครับขายพวกปูไข่ดองปูไข่นึ่งกุ้งเผาอะไรแต่ไม่มีหน้าร้านขายออนไลน์
อืม ค่ะ
คือช่วงโควิดจะคนไม่ค่อยออกไปไหนเนาะมันจะพีคมากเลยยอดมันก็มันค่อยๆ drop แล้วก็คิดว่าน่าจะไปต่อไม่ได้เพราะว่าในการสต็อกของทะเลมันมันยากมากอาหารทะเลสมมุติว่าเอาปูเนี่ยซื้อมาแล้วมา
ค่ะ อ๋อ
freeze พอมันละลายอ่ะมันรสชาติไม่เสียนะแต่ที่เสียไปคือน้ำหนักปูมันหายไป
ก็เหรอ
อย่างโลนึงเนี่ยหายไปแน่ๆตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์หายแน่นอนก็เลยถอดออกมาคิดทำอะไรต่อก็เลยมาเลยครับ
เป็นห่อหมก อ๋อแล้วพอวัตถุดิบคุณหาได้อยู่แล้วอย่างปลาก็จะมีแหล่งในการที่จะไปซื้อวัตถุดิบต่างๆอยู่แล้วอย่างนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนมีคนรับห่อหมกของตูนไปขายต่อด้วยค่ะ แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ คนที่รับไปขายต่อก็ไปต่อไม่ไหวเช่นกัน แต่ที่ร้านของตูนยังอยู่ได้ เพราะทำเองขายเอง ส่วนอีกสาขาที่ต้องจ้างลูกน้อง เพราะแยกร่างไม่ได้ค่ะ ถ้าทำได้ตูนทำเองหมดแล้วจ้า วันนี้แม่หมวยรถเมล์มาตลาดมารวยหทัยราษฎร์บอกเลยไม่จบ เพราะร้านรวงเยอะมากค่ะ แค่ในโซน food court ติดแอร์ก็เกือบ สามสิบสี่สิบ ร้านเข้าไปแล้ว โซนด้านนอกอีกเพียบ
นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงพิสมัย นี่ประเภทเสียบไม้ปิ้งย่าง ไข่เยิ้มปูดองแบบนี้ของกินเยอะมากนะคะเฝอปากหม้อ ซูชิก็มีค่ะยำแหนม ข้าวกรอบป้าสุดใจ
ยำแหนมข้าวกรอบมันคือยำแหนมที่เราเคยกินทั่วๆไปนี่แหละค่ะแต่แต่ว่าข้าวที่เอามายำไม่ได้เป็นก้อนแบบที่เราเคยกินเอาละสิแล้วมันเป็นยังไงคะคุณป้าสุดใจ
คือข้าวเนี่ยจะไม่ได้เอาไปปั้นเหมือนทั่วๆไปอะค่ะค่ะจะทำเป็นข้าวกรอบ
ปกติเนี่ยมันจะเป็นข้าวแบบ
ที่ข้าวมาปั้นเป็นลูกๆค่ะ
เป็นก้อนๆใช่ไหมคะแล้วเอาไปทอด แต่ของแม่ไม่ใช่อันนี้จะต้องเป็นข้าวเอาไปทอดแบบแยกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นข้าวสวยแล้วเอาไปทอดแต่ทำไมสีมันเข้มมันใส่อะไรลงไปป่ะคะ
ก็มีพริกแกงอะค่ะ
อ๋อปรุงรสเหมือนกันเลยทุกอย่างในในแหนมก้อนนั่นแหละ
ค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปปั้น
อือหือกรอบสะใจมากแค่ข้าวก็อร่อยแล้วค่ะหอมเหมือนเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ
อืม
แล้วเหมือนเอาบะหมี่มากินนะคะแต่อันนี้ใช้ข้าวทำไง
ข้าวเม็ดพองกรอบรสกลมกล่อมมีกลิ่นเครื่องแกงเคี้ยวเพลินได้อรรถรสความเป็นข้าวทอดแต่สัมผัสไม่ใช่จ้ะหนูต้องมาลองเองจ้า
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะทำข้าวออกมาได้แบบนี้
ไม่นานค่ะไม่นานแต่ละกระทะนี่ไม่ไม่นานแต่ว่าเราจะทอดข้าววันหนึ่งอะประมาณสิบกิโลก็จะใช้เวลานานหน่อย
มันจะเป็นข้าวสวยหรือข้าวหุงแล้วค่อยเอามาทอด
ค่ะเอาไปนึ่งก่อนค่ะแล้วก็มาใส่เครื่องแกงแล้วก็ลงทอดเลย
เครื่องแกงใส่อะไรบ้างนะคะแม่
ก็จะมีพวกพริกแกงมะพร้าวเท่านี้เองค่ะมะพร้าวขูดเนี่ยค่ะทุกอย่างมันจะปรุงอยู่ในเครื่องแกงอยู่แล้ว
หนูชอบกินแหนมมากแหนมแม่ต้องเลือกให้มันมีความเปรี้ยวด้วยไหมคะ
ค่ะ
มันตอบโจทย์ของการเอามาทำยำแหนมยังไงคะถ้าเป็นยี่ห้อนี้
คือมันพอมันบี้แล้วมันได้เนื้อหน่อยอะค่ะยี่ห้อเนี้ยถ้ายี่ห้อยี่ห้ออื่นแล้วมันจะเป็นผงๆไปเลย
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว มะนาวนี้ต้องเป็นมะนาวแบบ
ค่ะมะนาว
คั้น สดเท่านั้น
ผงชูรสไม่ใส่นะคะ
ใส่เอาที่แม่ใส่เลยค่ะ <laughs> กินได้ไม่เป็นไร
ไม่หวาน
ไม่หวานค่ะ
เผ็ดไหมคะ
เอาประมาณหนึ่งค่ะแม่ได้ แค่เห็นนี่ก็น้ำลายไหลแล้ว
ป้าตกงานแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ย ไว้หนูมาช่วยไม่เป็นไรช่างภาพส่วนตัวมาแล้วครับฮัลโหล
โอ้มาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีครับอืม
ตากล้องวันนี้พกตากล้องส่วนตัวมาด้วย
อืม
หยิบเอาถ่ายรูปให้มามีกับคุณป้าหน่อยลูก โอเค เจ๊เจ๊
แหม่มีช่างภาพส่วนตัวตามมาซะด้วยเอ็นดูน้องคิดจริงๆแชะภาพเสร็จแม่หมวยก็หันมาคลุกยำแหนมต่อจ้าป้าสุดใจบอกว่ายำแหนมของป้าราคาชุดละห้าสิบบาทแต่แค่แหนมก็ชิ้นละเกือบสิบห้าบาทแล้วมะนาวช่วงนี้ก็ใบละ สองถึงสาม บาทแน่ข้าวทอดต้นทุนก็สูงเอาเรื่องกำไรน้อยหน่อยแต่ขายเอาจำนวนก็พออยู่ได้ค่ะ
ใส่เท่าไหนมันถึงจะพอดีกับแหนม
ได้เอาเอาอีกค่ะโอเคค่ะ
ได้ไหมคะ
ถ้าชอบเปรี้ยว ก็ใส่ข้าวไม่ต้องเยอะ
อันนี้คือกินอิ่มเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ใช่ อิ่มแน่นอน
มีถั่วทอดพริกทอดค่ะ
อ่ะใส่ไปเนาะมันจะได้สวยงาม แล้วถั่วแม่ต้องไอ้นั่นเองด้วยไหมเนี่ย
ไม่ค่ะพริกทอดเองค่ะแต่ว่าถั่วนี่ใช้ของไร่ทิพย์ค่ะ
โอ้ยของไร่ทิพย์น่ารักมากหนูจะไปบอกไว้ยำแหนมข้าวกรอบอร่อยแน่ๆแค่ได้กลิ่นก็ อร่อยแล้ว หืม แบบนี้คือใช่ มันกรุบกรอบกินแล้วมันรู้สึกเหมือนยังมีความกรอบของข้าวอยู่ได้รสชาติที่เปรี้ยวจัดจ้านยำแหนมคลุกปกติบาง feel ก็จะรู้สึกเหมือนว่า มันมีแต่หนังหมูอ่ะ มันไม่มี feel แบบเป็นเนื้อเป็นหนัง แล้วข้าวพอเวลามันทอดแบบนั้นแล้วไปคลุกอ่ะข้าวมันไม่กรอบมันนี้ ทีเนี้ยพอมันมีความกรอบคนที่ชอบกินอะไรที่มันดูเป็น crunchy มีความกรุบกรอบอันเนี้ยจะอร่อยเลยเพราะว่า ข้าวมันยังกรอบอยู่ แต่มันได้ความเปรี้ยวของแบบแหนมแล้วก็ส่วนอื่นๆลงไปมันก็เลยรู้สึกแบบ อันนี้ชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
ป้าสุดใจขายยำแหนมข้าวกรอบมาสิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ โดยได้สูตรมาจากคุณแม่ที่เคยทำให้กินตอนเด็กๆ แต่เพิ่งมาขายเพราะธุรกิจที่บ้านที่ทำอยู่ คือร้านกล้องวงจรปิด มันเป็นช่วงขาลงค่ะ ก็เลยลองทำเสริมดู แรกๆก็ขายในร้านกล้องวงจรปิด แล้วก็มีโอกาสได้ไปออกร้านในงานงานหนึ่ง พอเริ่มมีลูกค้า ป้าก็เลยเปิดเป็นร้านเล็กๆ ขายแบบจริงจังซะเลย และไม่ได้มีแค่ลูกค้าในบ้านเรานะจ๊ะหนูแหนมข้าวกรอบของป้าสุดใจก็อินเตอร์ด้วยนะเธอ
บอกว่ามีคนสั่งแบบหลายสิบชุดไปเมืองนอก
ค่ะ
มันแพ็คอยู่ได้นานขนาดนั้นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวข้าวนี่เวลาไปถ้าสมมติหนูซื้อต้องเก็บยังไงคะ
ใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ
แล้วเวลาเอาออกมาใช้ต้องอุ่นไหม
ก็ก็ใช้ได้เลยค่ะไม่ต้องอุ่นแล้วค่ะแยกพริกออกมาเท่านั้นเองค่ะ
ถั่ว นะโอเคมีใครซื้อไปประเทศอะไรบ้างคะแม่
ตุรกีนะคะจีน
อืม
เกาหลี
อืม
เนี่ยค่ะคนเกาหลีอะค่ะเขาทำร้านอาหารอยู่ที่นั่นนะคะเขามาเอาข้าวกรอบไป
มีขายข้าวกรอบแยกอย่างเดียวไหมคะ
มีค่ะ
ขายเท่าไหร่คะ
กิโลละสองร้อยบาทค่ะ
ใครอยากได้แบบอันนี้ไปใส่แบบโรยกับข้าวอะไรของคุณนะมันอร่อยเลยอ่ะ
ป้าสุดใจบอกว่าตอนนี้ที่บ้านก็ขายยำแหนมข้าวกรอบกันหมดค่ะ ที่ตลาดมารวยมีสองร้าน ฝั่งถนนหทัยราษฎร์หนึ่งร้าน สามีป้าสุดใจเป็นคนขาย ส่วนร้านของป้าสุดใจก็อยู่ในฟู้ดคอร์ทโซนถนนบึงคำพร้อย เรียกว่าดักหน้าดักหลังกันเลยทีเดียว ส่วนอีกสาขาเป็นของน้องพูนลูกชายค่ะ ขายอยู่ที่ตลาดลาดสวาย เมื่อก่อนเนี่ยพูนทำธุรกิจปักเสื้อผ้า แต่โดนพิษโควิด ร้านเรียกว่าเล้งจุง ก็เลยมาขายยำแหนมข้าวกรอบ อาชีพแม่นี่แหละ
เรามารับอาชีพนี้ต่อกับคุณแม่ด้วยเพราะอะไรอะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือเมื่อก่อนเปิดร้านปักเสื้อบนห้างแล้วพอวิกฤตโควิดเข้ามา
อืม
รายได้มันน้อยลงแต่รายจ่ายมันยังมีอยู่
ค่ะ
เราก็เลยต้องตัดใจออกขายหมดเลยครับมันคือมันเป็นวิกฤตเข้ามาในช่วงนั้นนะครับผมก็คือแบบเราต้องยอมตั้งหลักใหม่
ซื้อมา อ่า
พอดีคุณแม่เปิดร้านนี้อยู่
ค่ะ
ก็เลยลองมาเริ่มศึกษาดูว่ามันพอจะไปได้ไหมเป็นอาชีพได้ไหม ก็เปิดมาที่อ่าลาดสวายสองปีแล้วครับ
ขายดีเหมือนกัน
ก็โอเคครับไปได้
เคยคิดไหมคะว่าวันหนึ่งจะต้องเอาอาชีพที่แม่ทำเนี่ยมาเป็นอาชีพแบบหลักของตัวเองด้วย
อ๋อถ้าเกิดจากใจตรงๆก็คือไม่เคยคิดเลยว่า
อืม
จะเป็นไปได้ครับผมก็คือแบบเรามาจับเมาส์จับคอมอ่าทำงานเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์อะไรมาอย่างเงี้ยมาก่อนครับแต่แบบพอวันหนึ่งแบบมันเป็นวิกฤตอะครับ
อ่า
เราก็เลยแบบพอมาทำได้เออมันไปได้มันขายได้มีลูกค้ามีคนแบบตอบรับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบมันสามารถทำเงินได้เราช่วยที่บ้านแบบแบ่งเบาภาระได้ก็โอเคครับคือจุดเริ่มต้นอะมันจะยากเสมอแต่พอเราก้าวผ่านครั้งแรกได้อะครับ
อืม ค่ะ อืม
วันนี้คือแบบโอเคภูมิใจที่แม่เออแม่แม่เราเก่งอะไรเงี้ยเออเราก็แบบมาของเราได้อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ อืม
ก็บอกไปคุยกับเราทุกเช้าครับเวลาตั้งทำของกันครับ
อุ้ยถ้าให้เห็นหน้าแม่นะแม่ยืนมองลูกแล้วยิ้มแบบเนี้ย
ป้าสุดใจยิ้มหวานเลยทีเดียว จริงๆพูนบอกว่าไม่เคยคิดจะมาขายยำแหนมข้าวกรอบของแม่เลยค่ะ แต่ด้วยภาวะจำเป็นก็เลยต้องมาขาย แต่ทุกวันนี้สิคะคุณกลับมีกินมีใช้จากการขายยำแหนม อาชีพของแม่สุดใจนี่แหละ ตอนนี้พูนก็เลย love เลย เก๋กูดปะล่ะ
วันวันหนึ่งเราขายได้เยอะขนาดไหนคะ
ก็ประมาณร้อยกว่ากล่องค่ะ
ว้าว ใส่ไข่คือสามสิบห้านะไม่ใส่ไข่สามสิบบาท
ไม่ได้เอากำไรเยอะ เน้นแบบว่าเราเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
ก้อนเท่าไหร่นะคะ ว้าวได้อยู่ใหญ่เบ้อเร่อเนี่ยเหรอสิบบาทเหรออุ้ยเยอะอยู่นะสิบบาทน่องเล็กยังได้อยู่นะคะชิ้นละห้าบาทดูหม้อน้ำจิ้มหม้อใหญ่ขนาดนั้นคิดดูแล้วกันนะคะว่าวันหนึ่งได้เยอะขนาดไหนตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมกลิ่นถังหูลู่สตรอเบอรี่ พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้า
จากโซนศูนย์อาหารค่ะที่นี่ใหญ่มากอย่างที่บอกไปห้าสิบสองไร่เดี๋ยวเราจะนั่งรถกอล์ฟไป ขึ้นรถกอล์ฟกันนะลูก โอเคไป โอเค พื้นที่มันกว้างจริงๆค่ะแล้วก็โซนขยับออกมาอันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าแล้วก็ขยับไปข้างหลังที่เราจะไปนี่คือจะเป็นโซนของสด ตลาดสดแล้วก็ตรงโซนอื่นๆก็ยังมีพวกร้านค้าต่างๆที่อยู่แบบสองข้างทางอีกใหญ่มากจริงๆฝั่งนู้นจะเป็นโซนพาสต้าก็จะมีร้านที่เป็นพวกคาเฟ่ร้านดอกไม้อะไรแบบนี้ร้านสัตว์เลี้ยงเข้ามานี่โซนตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารทะเลกันเลยนะคะ ตาชั่งกลางให้แบบว่าลูกค้าสามารถที่จะชั่งได้ตามน้ำหนักที่คุณต้องการจริงๆ
บอกเลยว่าตลาดกว้างและใหญ่มากค่ะ แต่ละโซนคือเดินไม่ไหวอะแก ซึ่งโซนตลาดสดจะอยู่โดมตรงกลางของตลาดมารวยค่ะ ตรงนี้ร้านค้าแน่นๆ จุกๆ เรียกว่ามีทุกอย่างทั้งของสดของแห้ง ผักสดผลไม้สด ขนมนมเนย อาหารพร้อมปรุงชาม โอ้ยสารพัดบอกเลยเรียกคำว่าตลาดได้เปลืองมากที่นี่ และในตลาดนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะจ๊ะว่าของถูกมาก
ใส่ไข่คือสามสิบห้านะ ไม่ใส่ไข่สามสิบบาท แล้วให้เยอะด้วย ข้าวแน่นๆเลย แล้วไข่โอ้ยเดี๋ยวนี้ไข่หนึ่งฟองนึงก็แบบสี่ห้าบาทแล้วนะ คุณเอากำไรกำไรจากไหนคะแม่ค้า เอาจริงๆได้อยู่ใช่ไหม
อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เอากำไรเยอะ
โอ้
เน้นแบบว่าเราเขาอยู่ได้เราอยู่ได้
แล้วปริมาณวันวันหนึ่งเราขายได้เยอะขนาดไหนคะ
ก็ประมาณร้อยกว่ากล่องค่ะ
ว้าว
วัตถุดิบซื้อทุกวัน
สดใหม่ทุกวัน
ใช่ค่ะ ถามจริง ๆ แล้วรสชาติเป็นไงคะ
จัดจ้านในย่านนี้เลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณนะคะ
จริง กะเพรานะเมื่อกี้นี้กะเพราทะเลมีปลาหมึกสดมากค่ะ
ของถูก confirm ห้า บาท สิบ บาทได้ของกินติดไม้ติดมือกลับบ้าน อย่างร้านไก่ทอดแผงยาวแผงนี้ขายดีจนต้องเคี่ยวน้ำจิ้มไว้หม้อใหญ่ๆ เบกเบิ้ม
นี่คือแผงนะคะยาวไปนู่นขายดิบขายดี
ขายดีค่ะ ขายตั้งร้านเปิดหกโมงเช้าหกโมง
แล้ว จนถึงหกโมง
จนถึงประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มเลิกนะ
ใช่
มาได้ทั้งวันซื้อไก่ได้ทั้งวันดูหม้อน้ำจิ้มหม้อใหญ่ขนาดนั้นคิดดูแล้วกันนะคะว่าวันหนึ่งได้เยอะขนาดไหนน่องเล็กยังได้อยู่นะคะชิ้นละห้าบาทคุณยังจับต้องได้อยู่นะขนมปังไส้ทะลักค่ะนี่แบบนึ่งกันแบบสดๆในตลาดกันเลยมีไส้เนย
ได้ เล็กห้าบาท ค่ะ
แล้วก็มีสังขยาด้วยมีชาไทยด้วยค้าสั่งก็คือเอาไส้
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปแบบนี้ ก้อนเท่าไหร่นะคะ
สิบบาท
ว้าวได้อยู่ใหญ่เบ้อเร่อแล้วก็มีแบบเป็นกรอบด้วยอ่ะเนยกรอบก็ทำสดๆนี่ขายสองชิ้นขึ้นไปถ้าซื้อชิ้นเดียวไม่ขาย
ใช่ เนยกรอบแล้วก็ขนมไข่กรอบ ใช่ค่ะ
เพราะบางทีมันต้องใส่กล่องมันจะได้เต็มกล่องพอดี
<laughs> ใช่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะอุดหนุนชาวตลาดหกสิบบาท ข้างล่างสี่ก้อนสี่สิบข้างบนนี่กรอบๆอันนี้อีกยี่สิบบาท โอ้ นี่ทำนี่อบกันสดๆตรงนี้เลยเหรอ ขนมปังสิบบาทนี่คือเนี่ยเหรอสิบบาทเหรออุ้ยเยอะอยู่นะสิบบาทหมดเลย ตายแล้วอบกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ
บอกแล้วว่าของถูกของครบ ตลาดใหญ่ มีทั้งโซนตลาด โซน food court โซนพลาซ่าก็มีที่จอดรถสะดวกสบาย และปักหมุดไว้เลยว่าของกินเยอะ ราคาถูกมากจ้า มากันเถอะมาช่วยพ่อค้าแม่ขายกันนะ
ตลาดมารวยค่ะก็อยู่ฝั่งหทัยราษฎร์ด้วยนะคะแล้วพื้นที่มันใหญ่โตไปจนถึงอีกถนนหนึ่งคือบึงคำพ้อยถัดไปนิดนึงก็ลำลูกกาคือยาวจริงๆตลาดใหญ่มากแล้วก็มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรแบบเต็มที่นะคะของกินของใช้อาหารสำเร็จรูปอาหารสด มีเยอะมากแล้วก็คุณภาพดีสะอาดมากคุณดูมองไปข้างหลังอะค่ะตลาดสะอาดที่จอดรถกว้างขวางแล้วเขาบอกเลยว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เอ่ยเสาร์อาทิตย์เอ่ยลูกค้าเยอะมากนะคะใครอยากจับจ่ายใช้สอยอะไรที่อยู่ในละแวกนี้แวะเวียนมาเที่ยวตลาดมารวยกันได้ค่ะเสาร์หน้าสี่โมงตลาดสดพระรามสี่ของเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามนะคะวันนี้ลากันแล้วค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้